มาดูต้มปลา ดูต้มปลาพี่น้อง เฮ้ย
ของแซ่บ
ของแซ่บ โอ้ยพี่น้อง
ใส่ตะเภาปลานู่นนู่นตะเภาปลาเด้อ
สมาชิก แม่ครัวครับ
เอานี่ลงวะ
สุดยอดสุดยอด
ใหม่กับมือดาว
โอ้ ดู สนุกสนาน
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ้โหดูดู อืมพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ดูต้มปลานี่อู้ยังไม่หมดเลยพี่น้อง มีขาว มีขาว <laughs> อ่ะพี่น้อง วันนี้ก็จะมาหว่านแหนะพี่น้องเนาะ ดูสมาชิก ก็เริ่มทยอยมาพี่น้องเป็นการหว่านแห เอาบุญเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะไปงานเอาไปทำกับข้าวอาหารเนาะ งานบวชหลาน เอาเดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง อ่ะก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับเนาะมาพบกับน้ากรทัพราชพี่น้อง
เว้ยน้ำกันนี่นะ
หาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube พี่น้องวันนี้ก็จะมาหว่านสระพี่น้อง เอาปลาไปทำบุญเนาะอ่าไปทำงานบวชหลานเนาะพี่น้องเนาะ ก็หว่านกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังมารวมตัวกันไม่พร้อมแต่ว่าเริ่มหว่านแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม ฮะ เออ วู้ลึกไปแล้วนะ
ป้าอะไรกัน
มาเร็วเกิน เออ แค่ไม่เจ็บ
มันมันมันออกยาก น่าเมื่อเรา แหไม่แตกนิดเอา
ได้แล้วนะ
อ้า ปล่อยไปอีกแล้ว
แค่นี้ไปคุย
ว่าตำราเก่าๆดูไม่ได้เอามาใช่เลย
เออ
คนโหลดตา
จะทิศบานเลยนี่
กูเคยใช้อันนี้ไม่ได้ลือเลย
จะทิศโอ้รถทะเลผมเดี๋ยวมาเอาแก้วมาต้มเลยกาแฟเว้ย
เอามามึง
เขาว่าทั้งกูนี่ไปแล้ว
เอาปล่อยไปเลยนี่ที่นี่
เปิดลงไปหนุนหรอวะ
แต่ว่าตัวมันน้อย
ฮะ
กูปล่อยจริงๆนะ
นั่นน่ะก้อน
โอ้คือหน่อยจังเลย
ว่าขึ้นแต่น้อยๆเจ้าสมัย โน่นโน่นโน่น
ตรงกลางๆนี่แหละ
ไหน โอ้ ทำไปแจกแล้วกูดิ
และครอบกันพอดีแหละ
นั่นน่ะเอ้า
ไปนิด
ถึงไหนวะ
และ
ใหญ่นี่แหขอบ
ถึงไหม
ถึงโอ้ย
ไม่ใช่ป๋า
มึงลบไปดีนะปฏิโยนขามไม่ถูกนะมึง ก่อนดินน่ะก่อนดินน่ะมันแห่
ลูกแหนี่
อามีเอ้ยโชว์ตุงทะเลแห่ไอ้เขาลูก
เอ้ย
มีเองอยู่สามคนนี่แหละตุงทะเลน่ะ
เอ้า มีรูหนูเลย เต็มเลยเว้ย
เดี๋ยวซาลุงแดงกันลอยแล้วก็
เอาจองเลยลุงแดง
เดี๋ยวหลังกูจะไปจัดการ
อ่ะพี่ไปก่อนก็ได้ลูก
มันมันพิทิศดูยังแหผมถึงแหพิทิศไหม
ไว้
ช่างมาเดี๋ยวมาดิ
พิทิศ
โอ้ได้ตัวแรกแล้วพี่น้อง ดู โอ้กระชังเดี๋ยวมา นี่ ขึ้นแล้วครับตัวแรก
เห็นนี่
นั่น โอ้ยจะตรงไหนหรอกเว้ย
ไอ้น่ะได้หวายมันเฮ้ยน่ะ น้ำก็ตื่นหนึ่งนี่
ไอ้โคลาลูกไงมันโคลา
เกียดเหยียบโคน
แหไม่ถึงหรอพิทิศ ถึงกันหน่อยนึง
ว้ายตัวใหญ่ขึ้นตรงนี้เลย โอ้ขี้โคลนหลายตัวนี้ เดี๋ยวเผาหุ้งกุนส่วน
สมาชิก เรียนโทรศัพท์
เห็นมี แต่ลุงเทืองมาทันเกิดกำกับไว้แล้ว
แคทแคทแคท ไปรายการที่เร็วเร็วเร็ว
ถุงเนี่ยทั้งถุงถ่ายถุง
เก้าอี้เก้าอี้ที่ลุงโคไปเหยาออกนะเก้าอี้ที่โคไปมันดีแล้ว
อ๋อพี่น้อง ป๋าก็ได้คนละไปกี่ตัวเนาะเดี๋ยวย้ายบอลไหมพี่น้อง ไป
หน้าเจอกันไป
โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง ไปพี่น้อง ก็เปลี่ยนมาบ่อใหม่เนาะพี่น้อง สมาชิก ยังหลายอยู่พี่น้องช่วยกันหวานเนาะ เอาเดี๋ยวไปดูกันครับผม
กบเมื่อวาน
พี่น้อง เปลี่ยนสาใหม่ละพี่น้อง
ถ้าเป็นเมื่อวานเหรอมึงเอ้ย
จังอยู่ฟังหน่อยนี้ ใครได้ เอ๋มันลือมันลือแหแล้ว
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยต้มปลาพี่น้อง
นี่กำลังจะต้มปลาหน่อยกินกันนี่
นี่ นี่ ต้มปลาหน่อยกินข้าวพี่น้อง
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยต้มเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนต้มเสร็จ
โฆษณาขายแหปลอม
มีแต่พี่น้องครับ วันนี้
ไม่ใช่ก็ใหายมาซื้อก็จะของก็บริษัทนี่
อ่ะ
เตรียมไว้บวช
นะ
เดี๋ยวเข้ามาดูกันพี่น้อง
หลาน
มาดูต้มปลา มาดูต้มปลาพี่น้อง เฮ้ย
ของแซ่บ
ของแซ่บ
เดี๋ยวก็จะกดให้ดู
โอ้ยพี่น้อง
ใส่ตะเภาปลานู่นนู่นตะเภาปลาเด้อ
อือหือ
นี่
สมาชิก แม่ครัวครับ
เอานี่ลงวะกู
สุดยอดสุดยอด เอากินข้าวกินน้ำกันกันเด้อพี่น้อง
น้ำเย็นจ่อยมาปัน ว่าโลกใต้
เออไปไป โอ้กินข้าวพี่น้อง โอ้โหคนละไม้คนละมือ อืม
กัดมือด้วย
เออ อย่ากัดมือเจ้าของเด้อ เอา
กัดใหม่กัดมือได้
โอ้ ดู
อ้าวอ้าวเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
สนุกสนาน โอ้โหดูดู อืมพี่น้อง
ไหลมาทีมา
สุดยอดสุดยอด ดูต้มปลานี่อู้ยังไม่หมดเลยพี่น้อง
ข้าวของเราก็เกิดมาเป็นระยะ
อืมเสิร์ฟมาเป็นระยะระยะ แนวนั่นเหรอ
เออก่อนก่อนเนี่ยเนี่ย
อืม
โอ้แซ่บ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 
เออสุดยอดสุดยอด ดูดูนี่ โว้กินแล้วแต่กลาง
ว้าว
อืม โอ้
ยิ่งกว่าเบาๆด้วย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้
ผมเรามา
อืม พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ พักกินข้าวนะพี่น้อง
เอาไปเจ้าลูกคนเดียว
เต็มเลยครับ มาดูกันครับผม <laughs> กำลังอร่อยเลยมากินข้าวพี่น้องดูดู โอ้ตายแล้ว
กำลังตะเลาะมาว่ะ
กำลังปลามาครับนี่
หาเมียทุกคนที
โอ้ตายแล้วไม่ยอมมาสักทีเลย จะเขียดไอ้ดอกนะกำลังเดินมาครับ
เบียร์พูด
สองวงอันนั้นนั่งหันหลังให้กันต้องใส่เขียดให้กันหรือวะนั่น
คนเดียวเป็นสร้าง
มึงจะถ่ายกูหลายเด้อกูจะการเป็นดารา
<laughs> ฮะนั่งหันหลังใส่กันเขียดกันไงน่ะสองสองวงนี่โอ้
ในพระกันทุกทีมด้วย
พี่น้อง กินข้าวกินปลาแล้วก็ลงต่อพี่น้อง แล้วจะไปบนไหนแต่ไม่รู้บนไหน
ไหนเดี๋ยวนี้แหละ
ปันสามปูพง
อันนี้ก็ได้แต่คุยเลยเนี่ยไม่ยอมลงสักทีนี่นะนี่ตัวแข็งหมดแล้วนี่
เขาไล่สดอะอย่าไปพูดแซงเขา
อะไรสด
อยู่แต่ของก็บอกให้เขาหวาน
เอาเร็วๆเร็วๆปั๊บ
เอา เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเรียนมาโดยเฉพาะได้วันนี้นี่
ลูกไม่นำมูล ไปดูต่อไปพี่น้อง สมาชิกก็ ไปพี่น้องไป ไปลุยกันต่อ พี่น้อง เมื่อวานอีก สระหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูกันครับผมไป
ช่วยกันลือหลอกฝังนี่นะ
ต้นไอ้ก็นี่ในมือนี่
ไอ้ขนาดนั้นต้องพลิกตัวด้วยจะคุม
เออ
น้ำหูหูดิ โอ้ยดับทำโอ้ยลังดับ ฉันไอ้นี่ เขียนเสือกันก็ได้ แขนซ้ายเอาหมดโดนลงไป
เอาไหนกระชัง
โอ้เป็นแหวนเลย หลักนี่
จับขามา
เดี๋ยว
ถ่ายดูลูก ถ่ายตอนก็ลื้อเลยลูก เดินไปถ่าย เดินไปถ่ายลูก ถ่ายมองเห็นหมดทุกคน
กูรู้เองกูมาเอาเองนะ แต่ก็ว่าจะมาเอาเองเนาะ
กดปิดยัง อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวลือขอบสระก่อนครับผม
เอาดึงดึงดึงทั้งหมดเลย
เอ๊ะ
ช่วยกัน ใช้หน้ายุดมือไปแล้ว
นี่นะเฮ้ยมาช่วยกันทำนี่นะได้หมด ได้
เออคนนานแล้ว เดี๋ยวทีนี้แก ดูมันอยู่จับเลย โอ้เมื่อกี้กับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะไม้กระติบ
เฮ้ย
ใครจะไปมองเห็น
เอ้ย
ใครจะไปมองเห็น ไอ้ปวดแต่ไอ้เราปวดเลย ดูเดี๋ยวทั้งหมดดิ อ้าวทั้งนั้นทำไมทำอย่างนั้นเรา ดูดู
พี่น้องเชือกกันลือ ขอบสระก่อน ทำความสะอาดขอบสระก่อนพี่น้องแล้วก็ค่อยหว่านเนาะ
ดูตลกฝังนี่เอา
โอ้ย นี่นะปลาดินอยู่นะ
เดี๋ยวว่าไปคือ ยังไม่ได้ลือยังไม่ได้อะไรเลยแต่กลัวแต่ พวกนี้มันจะมาเลยเอา
ขาว เอาเฮ้ยเจียมี
นี่โดนหมา
โอ้หลุมนี่แต่คัก
มันมีแต่หลุมบอล
จังหวะนี้ ก็ กลับบ้านกันหมดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวไปดูปลากลับบ้านพี่น้อง ได้เยอะอยู่วันนี้พี่น้องเอ้ย หาปลาไปงานบวชหลานเนาะเอาไปดูปลากลับบ้านครับพี่น้อง ได้เวลาล่ำลาพาจากพี่น้องเนาะแต่เพียงแค่นี้เนาะโอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับผม
แล้วไปจับไปโต๊ะ
เอาพี่น้องพี่น้อง มาดูปลากันโอ้โหพี่น้อง
นู่นนู่นนู่น
สุดยอด
จับไปต้ม
โอ้
มา
น้อง
มันทนดี
ยอดครับผม
ระวังเขาจะจับตัวนี้ ตัวนี้ตายแล้ว
เออ
โอ้นี่ในซาสุดท้ายดินี่
เออสาวสุดท้ายเลยนี่
ต่อต่อเอาอะไรมาใส่ไหมเดี๋ยวให้ ต่อ
ยอด
นั่น
อืมมันจะพูดไปบะ อ่ะพี่น้อง สามถังพี่น้อง งานบุญเนาะ บวชหลานครั้งไว้นี่พี่น้อง สามถัง สุดยอดครับผม แต่ว่าเยอะจริงๆพี่น้องแต่ว่าเปิดขี้คร้านเปิด <laughs> เอาดูจังหน่อยก็ได้ เอาดูกันพี่น้อง เอาดูกันสักถังก่อนพี่น้อง มองไม่เห็นหรอกพี่น้อง อยู่ในถังอยู่เนาะ สามถังเลยพี่น้อง สุดยอดครับผม